ไลฟ์ไม่ขึ้นเลยอ่ะลงมาก่อน อ่ะ ปิด อืม ประตู อย่าดังอีกเด้อ โอ้จะเที่ยงแล้วอีกสิบนาทีเที่ยงคงจะพักแล้วมั้ง สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงไอ้นี่ปืดปืดปืดอยู่ไม่รู้เขาทำอะไร ไอ้เรา เฮียอ้วนไร่ขิง สวัสดีค่ะเฮีย อย่าเด้อ ขอบคุณมากเลยค่ะ อยู่ข้างนอกอู้เสียงปิดแทบไม่ทันวิ่งเข้ามาในห้อง ปิดเสียงไว้แล้วก็เข้ามาในห้องเก็บของเข้ามา การท่องเที่ยวมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ว้ายเมื่อกี้ก็เสียงเขาเจาะอะไรไม่รู้ด้านหลังบ้านนะมันดังโอ้ยหน้าหน้าหน้าไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวป้าจะไปเอาไอ้ที่หูฟังมาฟังดิสัญญาณชัดไหมคุณคุณถนัด สัญญาณเสียง ดังบ่จ้ะได้ยินบ่ อืม ได้ยินบ่น้อพี่น้องคุณชัยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามา แวะมาเวียนมาทักทายกันนะคะ เข้ามาขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ้าวไปซะแล้ว บ่ล่ะพี่น้อง โอ้จักสิไปนั่งมุมไหนเนาะ มีแต่อันเสียงดังๆความมืด ปิด อ่ะ ปิด ปิด ไวไฟ มา เราก็เลยยังไม่ขึ้นด้วยก็เลยรอรอดูก่อน จะดังอีกไหม ถ้าดังอีกจะเข้าห้องมันจะเก็บเสียงไหมเนี่ย กลัวจะไม่เก็บ ปิดไลท์แน่จ้า มาปิดไลท์หน่อยนะคะ อย่าเสียงดังเลย คุณจริงใจขอบคุณค่ะ คุณ เปิด Wi-Fi แกลเลอรี่ สวัสดีค่ะ ได้ยินบ่เธอเสียงปืดปืดอยู่น่ะ ด้วยเนาะมันก็เยอะขึ้นมาหน่อยก็อัดเขาบอกว่าส่งไปเรื่อยๆส่งเยอะๆเราก็ ส่งเข้าไป อืมร้อนจริงๆเลยพี่น้อง ปิด Wi-Fi ไป เช็คไปดูรูดที่ ไปดูทางทางนี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดี สวัสดีค่ะคุณกฤษณะสวัสดีนะคะที่แวะมาทักทาย ขอบคุณมากนะคะ ว่าป้าพิษก็นี่แหละค่ะกำลัง เอ่อเคลียร์หน้าจงหน้าจออยู่ สวัสดีค่ะ เฟซไปก็ส่งคลิปคลิปยาวสองคลิปสั้นสองแล้วช่วงเนี้ยเริ่มส่ง นี่หน่อยละคลิปยาวมันเดี๋ยวมันก็ตัดคลิปสั้นนะพล พลรักษาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยอยู่ข้างนอกเสียงดังแม้จ้ะเสียงดังป้าพิษก็เลยมุดเข้ามาในห้อง เด้อจ้า สัญญาณไม่ค่อยดีด้วย แชร์สัญญาณมาใส่ นี่นี่หูฟังมาฟังดูว่า มันดังมากน้อยแค่ไหน เข้ามาอยู่ในห้องเก็บเสียงนะเนี่ย ว่าป้าพิษก็นี่แหละค่ะกำลัง เอ่อเคลียร์หน้าจงหน้าจออยู่ สวัสดีค่ะ เฮียอ้วนไร่ขิง สวัสดีค่ะเฮียไม่เอาไวไฟอีหยัง ปิดให้หยังมาสิแชร์เนี่ย แชร์แชร์แชร์ ว่าป้าพิษก็นี่แหละค่ะกำลัง เอ่อเคลียร์หน้าจงหน้าจออยู่ สวัสดีค่ะ โห โห นกมีหูประตูมีช่อง ตามว่า ไม่ให้เสียงมันผ่านเสียงมันไอ้นี่เข้ามาในห้องมันก็นี่ผ่านบ่ เสียงดัง สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงไอ้นี่ปืดปืดปืดอยู่ไม่รู้เขาทำอะไร ไอ้เรา ว่าป้าพิษก็นี่แหละค่ะกำลัง เอ่อเคลียร์หน้าจงหน้าจออยู่ สวัสดีค่ะนั่นน่ะแทบสิบ่ได้นอนนอนก็บางทีก็บ่หลับ บ่หลับก็ตื่นขึ้นมานั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนอย่างเงี้ย คอมเมนต์ก็เริ่มเสียงอยู่หลังบ้าน เสียงหลังบ้านว่าปิดประตู ประตูหลังบ้านยังไม่ได้ปิดแต่ว่าปิดประตูห้องน้ำปิดเสียงตรงนั้นตัวนี้ก็ยังเข้ามาอีก เหมือนเหมือนเจาะอะไรสว่านเนี่ยปืดปืดอยู่พี่น้อง ก็เลยมานั่งดูซิว่า มาอยู่ตรงนี้มันสีดังบ่ นะคะที่มาแวะมาเยียน มาเยี่ยมมาเยือน ก็เจาะสว่านไฟฟ้าไหม คุณถนัดได้ยินบ่สว่านไฟฟ้าปืดปืดอยู่ เสียงมาดังมากเลยพี่น้อง อุตส่าห์เข้ามาในห้องเก็บเสียงนะเนี่ยห้องเนี้ยห้องเก็บเสียงนะเนี่ย เสียงมาดังมากเลยพี่น้อง อุตส่าห์เข้ามาในห้องเก็บเสียงนะเนี่ยห้องเนี้ยห้องเก็บเสียงนะเนี่ย เนี่ย ไปกดเอาได้ยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้าคนละมั้ง session จะหมดอายุกดเกินไม่ได้ ได้แค่นั้นแหละ เป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็หยุด ร้อนจริงๆเลยพี่น้อง